ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาพวกเราได้ เจริญสติแล้วหรือยัง รู้จักเอาสติปัญญาไปทำความเข้าใจไปอบรมใจของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่ม อย่าปล่อยวันเวลาทิ้ง เสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต ท่านถึงเรียกว่าปัจจุบันธรรม อะไรควรเจริญอะไรควรละเราก็ต้องพยายามน้อมเข้าไปสำรวจตรวจตาดูทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ เราก็รู้กายรู้ลมรู้มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเวลาจะลุกจะก้าวจะเดิน ก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่การเดิน จนความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเชื่อมโยง จนรู้เท่าทันรู้ลักษณะของใจใจเกิดส่งไปภายนอก ได้อย่างไร ความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรที่ท่านเรียกว่าขันธ์ทั้งห้า มีวิญญาณหรือตัวใจตัวสุดท้ายเข้ามาครอบครองเข้ามาสร้างกายเนื้อขึ้นมาปิดกั้นตัวเอง อันนี้ส่วนรูปอันนี้ส่วนนามเราต้องจำแนกแจกแจงให้ชัดเจน ศรัทธาการทำบุญให้ทานทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่ยังขาดปัญญา รู้การเกิดการดับของใจรู้การเกิดการดับของขันธ์ห้า ยังขาดปัญญา หรือว่าปัญญายังไม่เข้มแข็งปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา ศรัทธา ต้องให้เป็นปัญญาที่รู้ด้วยเห็นด้วยทำความเข้าใจได้ด้วย เราก็ละกิเลสได้ด้วยละได้มากได้น้อยเราก็พยายามขัดเกลาเอาออก ทุกเรื่องในชีวิตกายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ที่ท่านบอกว่าหลักของอริยสัจคำว่าความจริงอันประเสริฐ อันนั้นเป็นลักษณะอย่างไรใจส่งไปภายนอกเป็นอย่างไร อาการของขันธ์ห้าผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร เราต้องเจริญสติเข้าไปดูรู้ให้ทันรู้ไม่ทันเราก็ใช้สมถะดับ หรือว่าควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์ของเรานั่นแหละ พยายามทำบ่อยๆให้เกิดความเคยชินไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะรู้เห็นทุกอย่างปั๊บ เราต้อง เพียงแค่การเจริญสติก็ยังกระพ่องกระแพร่งอยู่ เราก็ต้องพยายามมาสร้าง หรือว่ามาเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เข้มแข็ง จนรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้แม้แต่การเกิดของใจเราก็ไม่ให้เกิด ดับความเกิดของใจแต่เวลานี้เรามาละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดก็ทั้งยากอยู่ มาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงก็ยังยากอยู่เพราะว่าขาดความเพียร แต่การทำบุญให้ทานความเสียสละตรงนี้มีกันอยู่เป็นพื้นฐาน แต่ต้องทำให้ต่อเนื่องก็ต้องพยายามทั้งพระทั้งโยมทั้งชี ความขยันหมั่นเพียรระดับของสมมุติความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเสียสละความอดทนไม่เห็นแก่ตัว มีตั้งแต่มองโลกในทางที่ดีคิดดีอะไรที่เป็นอกุศลเราก็พยายามละอะไรที่เป็นกุศลเราก็พยายามเจริญ การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม การกระทำการลงมือรู้เท่ารู้ทันเห็นด้วยทำความเข้าใจได้ด้วย เห็นรู้ลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ใจที่คลายจากขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ใจที่ละกิเลสได้เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องพยายามเอายิ่งฝึกฝนตัวเราไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจทำความเข้าใจได้รู้ความจริงแล้วเราก็รู้จักละ รู้จักละรู้จักวางรู้จักจุดปล่อยรู้จักจุดวาง ระดับสมมุติเราก็พยายามยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์อยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่าน พากันมาคนละทิศละที่อยู่ด้วยกันก็ให้มีความสมัครสมานสามัคคีมีความเสียสละ อนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราก็พยายามจัดระบบระเบียบตั้งแต่โน่นตั้งแต่การคิดความคิดอารมณ์ต่างๆว่าเขาเกิดอย่างไรเขาหลงอะไรทำไมใจถึงเกิด รู้ไม่ทันก็รู้จักหยุดรู้จักดับทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถหลวงพ่อก็พูดของเก่าเล่าของเก่าอยู่งี้แหละ เพราะไม่มีอะไรที่จะไปเล่าต่อนอกจากดูกายรู้กายรู้ใจรู้จักวิธีแก้ไขรู้จักการเจริญสติ เอาไปใช้การใช้งานทำการทำงานทุกสิ่งก็ล้วนแต่เป็นอาจารย์ของพวกเราตากระทบรูปใจเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจเป็นอย่างไร ภาษาธรรมะที่ท่านเรียกว่าสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร กิเลสเกิดขึ้นที่กายใจปรุงแต่งร่วมหรือไม่หรือว่าเหตุเกิดขึ้นที่ใจ แต่เวลานี้ความเกิดนั่นแหละคือความหลงถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เกิดมาสร้างภพมนุษย์วิญญาณก็ยังเกิดต่อเป็นธาตุของกิเลสต่อ เรายังไม่เห็นตรงนั้นเราต้องมาไล่เลียงลงไปเรื่อยๆไล่เลียงรู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักใช้สมถะเข้าไปดับดับบ่อยๆแล้วก็เจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทนใจเกิดความทะเยอทะยานอยากเราก็พยายามละความอยากใจเกิดความตนีเหนียวแน่นเราพยายามขัดเกลาเอาออกใจเกิดความโกรธ เราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยอโหสิกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสมมุติทั้งวิมุตติเขาก็อิงอาศัยกันอยู่ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บเราก็ต้องพยายามดับทำดำเนินรู้จักวิธีการรู้จักแนวทาง กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้กำลังสติที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างนี้ มีหมดอยู่ในกายของเรากายของเรานี่แหละคือสนามรบเป็นอย่างดีเลยเราพยายามดูรู้ทำความเข้าใจอยู่ก็สมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์จนกว่าจะหมดลมหายใจ ช่วงจะหมดลมหายใจก็มองเห็นหนทางเดินอีกว่าจะได้กลับมาเกิดไม่กลับมาเกิดกันเราก็ดับความเกิดขณะที่เรายังมีกำลังกายอยู่นี่แหละ เจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลให้ได้เสียก่อน เมื่อใจรู้เห็นตามความเป็นจริงเขาก็จะยอมรับเขาก็จะไม่ได้เป็นทาสของกิเลสการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิด การเป็นทาสของกิเลสเขาก็ไม่เอาเอาอะไรมาฉุดเขาเขาก็ไม่ไปถ้าเขารู้ความเป็นจริงแล้วก็ต้องพยายามกันล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ จงโทษตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นอาจารย์สอบอารมณ์เราทั้งนั้นก็ต้องพยายามกันนะอาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ทำทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ปากันไฟพระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ